สวัสดีครับนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ต้องบอกน้องๆ เอฟ ซี ก่อนว่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายที่พี่เก่งจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วครับ เป็นคลิปไว้อะไรกันนะครับ ผมไม่ได้มาทำกระแสปั่นอะไรนะครับ ต้องบอกว่าพี่เก่งจะไม่ได้อยู่กับเราอีกแล้วนะครับ เพราะพี่เก่งเขาได้ซื้อบ้านอยู่ ที่ต่างจังหวัดน่าจะไปเกือบสิบเอ็ดเดือนนะครับ เป็นบ้านหลังใหม่ของพี่เก่งนะครับ ก็ให้น้องๆก็ช่วย ขอแสดงความเสียใจกับพี่เก่งด้วยนะครับ ผม คือผมน้ำตาแทบไหลนะครับ ว่าอาจจะไม่ไม่เจอพี่เก่งอีกแล้ว ก็เลยต้องทำคลิปคลิปอันนี้ขึ้นมา ต้องบอกพี่เก่งพี่เก่งอ่าบอกอะไรกับน้องๆนี่ไหมครับ ว่า พี่เก่งจะกลับไปอยู่บ้านหลังที่พี่เก่งคุ้นเคยที่เคยอยู่มาก่อน
ครับก็จริงๆแล้วบ้านหลังนี้ผมซื้อไว้นานแล้วซื้อไว้ประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วแต่ส่วนมากพี่ไม่ค่อยได้ไปอยู่อ่าก็จะให้เพื่อนๆแล้วก็พี่น้องไปอยู่คือบ้านหลังนี้สร้างไว้ใหญ่มาก
ครับผม
อ่าจุคนได้ประมาณสามสี่พันคนสามสี่พันคน
บ้าเปล่า
สามสี่พันคนแต่ว่าเราจะแบ่งเป็นอันนี้เราไม่ได้แบ่งเป็นห้องนะ
อ๋อ แบ่งเป็นล็อก
เราจะแบ่งเป็นแดน
อ๋อแบ่งเป็นแดน
แบ่งเป็นแดนแดนแดนหนึ่งแดนคือคือให้เพื่อนๆแล้วก็ให้พี่น้องเข้าไปอยู่แต่ทีเนี้ยเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เข้าไปนานแล้วก็เลยอยากจะเข้าไปดูว่าฝุ่นมันเยอะไหมแล้วก็ ห้องน้ำห้องท่าเนี่ยมันยังสะอาดแล้วก็สะดวกสบายแล้วก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมไหม
ต้องบอกน้องๆก่อนว่าคลิปนี้ไม่ได้คลิปปั่นนะครับ ก็คืออ่าเดือนอ่าเดือนไหนเดือนกรกฎาเนาะสามสิบเอ็ดกรกฎาก็คือจะไปกลับไปอยู่บ้านเก่าแล้ว
กรกฎาคมครับวันที่สามสิบเอ็ดใช่ ใช่ครับ
ก็อยู่ประมาณเกือบสิบเอ็ดเดือนเนาะ
สิบเอ็ดเดือนเพราะว่ามันมีทั้งหมดประมาณสิบเอ็ดแดนอยู่แดนละเดือน
อ๋อแดนละเดือนก็สิบเอ็ดเดือนพอดี
ครับก็ใช่ไปดูแลดูตรงไหนที่มันสึกหรอหรือว่าตรงไหนที่มันต้องซ่อมแซมหรือว่าตรงไหนที่มันจะต้องเปลี่ยน
ก็คลิปนี้ก็ฝากให้กำลังใจอ่าพี่เก่งของเราแล้วก็ไว้อะไรพี่เก่งกับเราด้วยนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะไม่ได้อยู่กับพวกเราเราก็ ไว้อะไรสักห้าวินะครับน้อง ผม ตื้นตันใจแล้วก็ขอให้ทุกคนคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่เก่งด้วย แม่งตื้นตันใจเพราะเขาจะไม่อยู่กับเราแล้วแล้วเขาก็ ไปต้องสิบเอ็ดเดือนก็คือไปอยู่บ้านที่เคยซื้อไว้แล้วก็มีคนอยู่เป็นพันคนแล้วก็แบ่งเป็นล็อกๆเป็นแดนๆก็ ขอพี่เก่งมากนะครับที่สละเวลามาเพื่อที่จะมาให้ผมถ่ายคอนเทนต์แล้วก็เดี๋ยวลงเพจใน TikTok อะไรก็ บอกน้องๆ เอฟ ซี ตอนนี้ผมไม่ได้ปั่นนะครับอันนี้จริง
ครับ
พี่เก่งก็จะไม่ได้อยู่ในโซเชียลอีกต่อไปประมาณสิบเอ็ดเดือนแล้วก็หลังจากนี้ลากับพวกน้องๆ
ครับ
เอฟ ซี ไปยาวเลยแล้วก็โซเชียลจะไม่เห็นเก่งลายพรางอีกต่อไปนะครับอันนี้ไม่ได้ปั่นอันนี้เรื่องจริงเนาะก็ ฝากถึงอะไร เอฟ ซี หน่อยครับก่อนที่จะลาจากแล้วก็จะลาจากในนี้ไปเลย
ผมประมาณ อ่าก็จะฝากไว้นะครับสำหรับใครที่ติดตามเก่งลายพรางอยู่ก็ ในช่วงเวลาที่หายไปสิบเอ็ดเดือนเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ข้างในหรือว่าอยู่ในบ้านหรือบ้านที่เราไปอยู่เนี่ยที่เราสร้างไว้เนี่ยสิบเอ็ดเดือนเต็มๆอย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจแล้วก็เดี๋ยวออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะมาสร้างผลงานแล้วก็อาจจะมีช่องอาจจะทำรายการ YouTube หรือว่ารายการเที่ยวรายการกินรายการอะไรก็แล้วแต่อยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามเหมือนเดิมแล้วก็ยังรักกันเหมือนเดิม จะบอกไว้ว่าก้าวหนึ่งที่พลาดไปคือก้าวใหม่ที่มั่นคงครับ
แต่ก้าวหลายๆก้าวพี่ก็เข้าไปบ่อยจังเลยนะครับพี่คือเป็นคุ้นเคยของพี่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ผมจะอาจผมจะเป็นหนึ่งคนที่ผมจะไม่ได้ก้าวเข้าไปบ้านพี่ผมจะไม่เข้าไปเหยียบบ้านพี่เนาะแต่ถ้าพี่อยากจะไปเหยียบบ้านพี่พี่ก็ไปเลย ขอบคุณครับน้องๆ เขาจะไปแล้ว